ทีมงานเขาก็เล่าให้ทีมงานเราฟังว่า
อืมค่ะ
มันเป็นนโยบายของแจ็คสันเลยว่า
ใช่ไหม
เราจะไม่ทำตัวแบบผิดปกติกว่าทุกคน เราไม่มีความพิเศษ
อ่า
เราเราไม่มีความถือตัว เราจะถือตัวไปทำไม
อื
เราเราเจอกับทุกคน
ม
เราจะถ่ายรูปกับทุกคน แล้วเราทุกคนแบบเหมือนกันหมด
อืม
เราไม่พิเศษกว่าใคร ซึ่งพี่ฟังปุ๊บพี่รู้สึก
อืม
เออเจ๋งอะ
อืม
เขาบอกว่าเขาจะไม่เป็นสไตล์นั้น เขาจะไม่เป็นแบบว่าห้ามแตะเนื้อต้องตัว ห้ามโดน ห้ามถ่ายรูป เขาจะไม่เป็นเลยนั่นนั่นก็คือเหตุผลที่หลายคนรักเขามาก
อืม
เพราะว่าเราเห็นเลยว่าเขาถือเนื้อถือตัวได้
ใช
แล้วก็มีความน่ารักแต่ก็ต้องยอมรับว่าบางทีการ์ดก็ต้องมากันหน่อยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
่
บางทีคนเข้ามาลุมเยอะมากแล้วเขาก็ทำงานไม่ได้โฟกัสไม่ได้ก็สงสารเขามาก
อืมจริงจริงใช่ค่ะ ใช่
อีกวันหนึ่งไปงานปาร์ตี้หนึ่งใช่ป่ะแล้วเราก็เห็นว่า คนก็กรูเข้าไปถ่ายรูปเข้าไปจับเข้าไปบีบแล้วเราบอกโอ้ยสงสารเขามากแต่เขานะ
อืม
ไม่ไม่ไม่ว่าอะไรเลยไม่
เฟรรี่มากใช่ไหม อืม
ไม่ไม่ทำหน้าบึ้งไม่อะไรแล้วก็แบบพร้อมถ่ายรูปกับทุกคน happy กับทุกคนนั่นก็คือความความน่ารักของเขา
อ้าว